สวัสดีครับ มาพบกับช่องช่างมอส แชนแนล ครับ วันนี้มีลูกค้าเอา RC มาซ่อมครับ อาการเครื่องไม่ติดครับผม ไฟออกดีครับ หัวเทียนเปลี่ยนใหม่แล้วก็ไม่ติด น้ำมันที่เขาบิวมาดีครับ แล้วก็ยังไม่ติดอยู่ เดี๋ยวมาลื้อดูสาเหตุกันเลยครับผม
Are you ready?
ตอนนี้ผมได้ถอดถึงซิลข้อเหวี่ยงแล้วครับ ซิลข้อเหวี่ยงแถบจานไฟนะครับ ถอดดูแล้วซิลไม่รั่วนะครับ ซิลไม่รั่ว แล้วก็ซิลแถบคลัตช์ก็ไม่รั่วครับ แล้วก็น้ำมันเบนซินมาที่ครับยูดีแล้วครับยูไม่ตัน ไฟออกดีนะครับ สาเหตุที่ไม่ติดนะครับ คือตัวนี้ครับผม นี่ครับ แผ่นลีดรั่วครับเนี่ย เดี๋ยวดูมีช่องมีแสงเข้าเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย มีแสงมาเนี่ยครับ เนี่ย แสงเข้าทั้งหมด3อันเลยครับเนี่ย3ช่องเลยครับ เนี่ย มีช่องริมขวามือสุดของเรานะครับ เยอะที่สุดครับเนี่ย เห็นไหมครับ ก็คือถ้าอาขนาดนี้เครื่องไม่ติดหรอกครับ มันไม่มีแรงดูดน้ำมันลงไปครับ แต่ถ้าล่อไงก็ติดครับ ใช้น้ำมันฉีดเข้าปากเขาบิวยังไงก็ติด แต่ถ้าน้ำมันแห้งปุ๊บมันก็ไม่ติด อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวรื้อซ่อมเหมือนครับผม ครับตอนนี้ผมก็ได้ซ่อมแป้นรีดเสร็จแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูครับ นี่ครับ ไม่มีรูออกแล้วนะครับเมื่อกี้มันมี แล้วเห็นแสงลอดออกมานี่ไม่มีแสงลอดแล้วนะครับเนี่ย สนิทดีครับเนี่ย การทำงานของเขาก็ จะเปิดปิดเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ เปิด เปิดเปิดแล้วก็ปิดต้องสนิทนะครับ ถ้าไม่สนิทก็จะติดยาก ถ้าอ้ามากๆก็จะไม่ติดเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวขอ ประกอบแป้นดีดแล้วก็ประกอบชุดจานไฟแล้วก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีครับผม ผมประกอบ RC เสร็จแล้วนะครับผม แล้วผมก็ ลองสตาร์ทเครื่องแล้วก็ลองไปขี่แล้วครับ เอาไปขี่แล้วเร่งใช้ได้ครับ ติดง่ายเดินเบาได้โช้คใช้ได้ครับตอนเช้าก็ต้องโช้คครับผมเป็นเรื่องปกติครับรถเก่า ก็มีหลวมบ้างครับหลวมเยอะแล้วครับคันนี้แหวนดังมากครับผม เดี๋ยวลองติดเครื่องให้ดูครับ โอเคครับเครื่องติดง่ายเดินเบาได้ครับผม ครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ